อ๋ออันนี้รถเราเองที่พี่ต้อไปซื้อมาไง
เอาเหรอ
ใช่
มาแล้วเหรอคันนี้
ใช่ใช่
เฮ้ยได้ข่าวว่าไมล์น้อย
ไมล์40,000โล ตัวขับสี่ด้วยก็เลยมาดูรายละเอียดอ๋อ
จริงเหรอ เฮ้ยน้อยมาก
อืม
เฮ้ยแต่เขาใส่ชุดแต่งเต็มเลยนะ
ใช่มีเนี่ยชุดแต่งข้างหน้ากันชนหน้า
เออสวยสวยและลูกค้าอยากได้ไหมบอกเลยว่า Ford Everest Next Gen นะคะมาแล้ววันนี้กับชุดแต่งจัดเต็มไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นบอกเลยว่าคันนี้สวยสุดในตลาดอย่างแน่นอนมาดูเลยว่าฟังก์ชันออปชั่นคือรุ่นอะไรอ้าวไปไหนแล้วล่ะกลับมาก่อนมาบอกก่อนว่าปีอะไรรุ่นอะไร
อ้าว คันนี้จะเป็นFord Everest นะครับ 2.0 Titanium Plus เป็นรุ่นท็อปสุดตัวขับเคลื่อน 4 ล้อตัว Bi-Turbo นั่นเอง
ปีอะไรเปม
คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปี 2023
เฮ้ย23เลยเหรอ
ใช่
เฮ้
ไมล์40,000 โล
ย
รถ service เข้าศูนย์ทุกระยะอ้าว
แล้วต้องบอกเลยว่าตัวขับสี่น่าใช้มากเนาะเพราะว่ารถสวยมากมาดู
ใช่ หายากด้วยตัวขับ 4
เฮ้ยแต่ทำไมแม็กใหม่จังเลยอะ
ได้ยางใหม่ปี 25 ด้วยกูดเยีย
โอ้โห แม็กคือไม่มีรอยเลยอะแม็กสวยมาก
ใช่แม็กใหม่มาก
เฮ้ยแต่บอกเลยว่าตัวขับสี่แม็กสวยมาก
ใช่
เนาะ
อันนี้แสดงว่าบ่งบอกไม่เคยขับลุยแน่นอน
ใช่แล้วออปชั่นของตัวขับสี่อะโหเยอะมากเลยเนาะเปรมนี่กล้องรอบคัน
มีกล้องรอบคัน blind spot มีให้
อุ้ย เอ้ยครบนะ blind spot ก็มีแล้วพอเป็นขับสี่มัน bi-turbo ปะ
เป็น bi-turbo
อ๋อ bi-turbo คืออะไรอะ
เทอร์โบคู่ก็คือเทอร์โบจะเป็นเทอร์โบ2ตัวนั่นเอง มีเฉพาะรุ่นขับ4เท่านั้น
โหนางก็โคตรแรงเลยดิ
ใช่ แรงม้าเยอะ
อ่ะนะ
รู้สึกว่า200กว่านะ
โอ้โห
แรงม้าเนี่ย
บอกเลยว่าเหยียบสนุกมากมาดูเลยต้องบอกลูกค้าก่อนเนอะว่าคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะเปรม
คันนี้รถเพิ่งมาก็เลย มาดูรายละเอียดอ๋อก็เลยพาชมก่อน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าตกกระจายแบบเฮ้ยไมล์40,000อันนี้ถ้าล้างแล้วบอกเลยว่าสวยกิบแน่นอนนะ นี่ แล้วเฮ้ยถ้าเป็นขับสี่อ่ะหน้าจอมันจะใหญ่ใช่ไหมเปรม
หน้าจอใหญ่รู้สึกว่าจะ12นิ้วนะ
เอาเหรอนี่
แล้วภาพแบบคมชัดมาก กล้องคมชัดมาก
ใช่ถ้างั้นเดี๋ยววนให้ลูกค้าดูก่อนดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยได้สีดำด้วยนะ
ให้ดูรอบๆตัวรถก่อนก็คือ อย่างที่เราบอกก็คือรถเพิ่งมาอันนี้ก็คือเพิ่งพามาชมเลย ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ
สวยมาก
ให้ดูก่อนเรียวๆและนี้
เฮ้ยมันมีไฟไหม
ใช่มี
อ่ะ
เดี๋ยว
โชว์ไหม
ลองเหยียบเบรกไหม
เราชอบโชว์อยู่แล้วก็ต้องจัดให้ลูกค้าสักหน่อยนะถึงได้บอกว่าคันนี้นะ ใส่ชุดแต่งเยอะมากไฟหน้าใช่ไหมลูกค้ากระจังหน้าที่เป็นคำว่าฟอร์ดเนาะอุ้ยเขาเบรกแล้วนี่สวยเนาะลูกค้าสีแดงสวยเลยนะคะแล้วก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเนาะเพราะว่าเป็นตัวท็อปนั่นเอง
ใช้เท้าแตะได้นะครับ
โห
เป็น kick sensor ได้
โอ้ kick sensor ด้วย7ที่นั่งที่นั่งได้จริงนี
ให้ดู
่
ภายในสีดำนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ และเบาะแถวที่3นี่ ไม่เหมือนใคร
เขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของ Ford
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอน
เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันของจริง
คู่หน้าแล้วก็แถว3
แล้วเจ้าของเดิมไม่รักรถได้ไง พรมเข้ารูปรอบคันก็มา
มีพรมเข้ารูปให้
มือเดียวด้วยใช่ไหมคันนี้มือเดียวจากป้ายแดงด้วยเนาะ
รถมือเดียว ใช่
มีไขน็อตไหม
ไม่มีเลยให้ดูโครงสร้างตัวรถ
นี่ ใช่เพราะเดี๋ยวลูกค้า
เนี่ย เดิมๆเลยนะให้ดูแบบเรียวๆก่อนที่เราจะไปล้างเนี่ย ให้ดูเลยโครงสร้าง body นะครับสวยเดิม
ใช่ ลูกค้าจะได้รู้เนาะเป็นเนาะว่าร้านไลออนคาร์ของเราเนี่ยซื้อรถแบบไหน
ใช่ ใช่ใช่
อุ้ยทำไมลูกค้างงมาถึงทำไมตั้งขายทำไมรถเราสวย
เอา
ก็
มาให้ดูนี่ทำไมไม่ล้างก่อนเลยเราจะให้ดูก่อนเลยสดๆเรียวๆนี่
ใช่อยากให้ลูกค้าดูว่าเฮ้ย คือเวลาที่เราล้างแล้วมันสวยอะรถมันต้องสวยมาก่อน
ใช่สวยเดิมเราแค่มา
ใช่
ล้างขัดเคลือบสีเท่านั้น
จริงจริงนี่แล้วออปชันของ Ford นะหลายมากคือเยอะมากจริงอะ ลูกค้าดูตัวแอร์เลยสวยมากแล้วหน้าจอ 12 นิ้วเนาะเปมเนาะ
ใช่ครับ
หน้าจอ 12 นิ้วแล้วที่พี่ชอบที่สุดนะคือเกียร์
ระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้า10 speed
ใช่
ก็มีเฉพาะรุ่นขับ4นะที่เป็นเกียร์แบบนี้
ใช่เพราะมันดูทรงสปอร์ตดูเท่มากแล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อนี่บอกเลยว่าไม่มีไม่ได้นะจ๊ะ ต้องโชว์ไหม
ต้องโชว์
<laughs> ต้องโชว์ใช่ไหม
สำคัญมาก รถปีใหม่ไม่น้อยต้องมี
เฮ้ยแล้ว5 ปี 150,000 กิโลใช่ไหม
ใช่ warranty ยังอยู่
โห
นะครับเหลือๆเลยยาวๆอีกหลายปี
ว่า จริง โหเปิดผิดเปิดถูกเลยอะเพราะว่าอุ๊ยนี่ดูแลศูนย์มาด้วยนี่นะคะคือลูกค้า
มี service เข้าศูนย์
service ต่อได้เลยอุ๊ยเปิดผิดหน้า
<laughs>
<laughs> อายไหมล่ะเปิดผิดหน้าพี่ก็ว่าแล้วทำไมเขาปั๊มข้างล่างอ๋อเขาดูแล เฮ้ยทุกหมดเลยอะเปลี่ยนทุก่อย่างอุปกรณ์อะไรจากฟอร์ดหมดเลยอะ
ใช ใช่ใช่เหมือนรอบถัดไปเห็นเขาแปะว่าอีกน่าจะเป็นหมื่นโลอ่ะประมาณ 55,000
โห จริง เพิ่งจะเข้าเมื่อเดือน5นี่เองเปรม
ใช่
เนี่ยถึงได้บอกว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากเนาะและ
อ่า service ตลอดเข้าศูนย์ตลอด
จริงแล้วดูดิสวยมาก
สีดำเดี๋ยวถ้าเราขัดสีนี้สวยเงาจำไม่ได้เลยลูกค้าจำไม่ได้เลย
แล้ว โห จริงเงาวิงแน่แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าระบบการขับขี่ของ Ford เนี่ยน่าจะเยอะที่สุดแล้วเนาะเบมเนาะ
โอ้โหระบบความปลอดภัยก็มีเยอะ
ออปชั่นเยอะมาก คือการถึงได้บอกว่าใครซื้อ Ford Everest นะคุ้มสุดอย่างแน่นอน
อืม
1 ชุดแต่งหล่อ2เลยออปชั่นการขับขี่ที่เยอะมากและ3ไมล์เท่าไหร่
คันนี้ไม่เพียง40,000โล
โหไมล์น้อยมาก
เข้าศูนย์ทุกระยะ
40,000 โลเนอะแล้วก็ได้แบบว่าความสปอร์ตทุกอย่าง
ใช่ครับ
ใน Ford Next Gen นะคะคือคันนี้ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปโชคดีมากและต้องบอกเลยใครสนใจทัก
อืม
inbox มาได้เลยนะคะ มีคันเดียวเท่านั้นนะ
ใช่
สีดำตัวท็อปสุดนะเบมเนาะ
ใช่ครับ Next Gen ที่คนถามหา
ถ้า จริงที่ทุกคนอยากขับถามหา
<laughs> ใช่
ป้ายแดงเท่าไหร่ก่อน
โหตัวนี้ราคาขยับขึ้นนะจากโฉมเก่าเนี่ยมัน1.8 ล้านใช่ไหมพอเป็น Next Gen เนี่ยราคาบวกเพิ่มขึ้นไปอีกรู้สึกเกือบ1.9
โห
ล้านเลยอ่ะ
แล้ว รุ่นอะไรที่รุ่นอื่นเขามีแต่ลงนะ อันนี้มีแต่ขึ้น
ใช่มีบวกเพิ่มทุกปีนะ
โอ้โห ก็มันหล่อขนาดเนี้ยเนาะเปมเนาะ
ขึ้นทุกปี อ่า ใช่
ใครจะไม่อยากขับ ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของอย่าลืมเลยคันนี้นะคะ ตัวท็อปสุดอยากได้จัดเลย